กับข้าวน่ากินมากเลยวันนี้
ได้บาทนั้นขึ้นร้านปะเนี้ย
เออ ปลานึ่งซีอิ๊วญี่ปุ่น โอ้จุยซี่มากเลยจุยซี่จุยใจ
เอาเอาไหมจ๊ะกินเลยจ้ะ แซ่บ
อืม
แซ่บเลยเลย นี่ ชิชิ จิ้มอืม อืม หกนาที สิบนาที หนึ่งสิบนาที ใส่ข้าวปอยคอยกามินอืม เบิกเบิกเข้าไปนี่ตัวพระอีก ปีก็ใช้ลังเพื่อน นึ่งแป๊บหนึ่ง เขียนไทยแคบจีน ต้องล้างให้สะอาด บอกแกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเมียเรา
มันที่เค็มไปมากเลย
ใส่เกลือหน่อยนะ ต้นนี่ มือก่อนนะ
ว้าว
อ่าเดี๋ยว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 ให้มาใส่
อืม
อ่านั่น นั่น มันบอกไว้นะขึ้นโตตรงนี้ สูตรน้ำจิ้มบานเนียนน้ำปลาสามช้อนสามช้อนนี้ สามช้อน หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพูน เอ้ย แต่ถ้าชอบเปรี้ยวใส่สีสอง สาม สี่ทีนี้ชอบเปรี้ยวชิมก่อนตามชอบ ดูความหืมนะเค็มจะมาใส่สี
อืม
อืมมันเปรี้ยว
เดี๋ยว
ได้กันชอบบ้านใส่กัน อืม อืม จะปีบ เอาเอาไหมจ๊ะกินเลยจ้ะ แซ่บ
อืม
แซ่บเลยเลย
อืม
เออ
อืม
โหแซ่บเลยนะ
อืม
อืม
แซ่บทั่ว
นักเลยใช่ไหม
อืม มีกับข้าวอะไรมั้งเนี่ยปี อืม
เล่เข้าตาทำมาเลย
อืมนี่ปิดเตรียมมาได้น้องเนี่ย อ่าปลานึ่งซีอิ๊ว ปลานึ่งขิงกับซีอิ๊ว นี่อาหารทะเล มันกินผักสดไม่ค่อยได้เลยทำผักโลไฮ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเจลุยนี่ผักลวก น้ำพริกโอ้น่ากินน่ากิน ปลาหมึก
เหมือนกับข้าวนี่นะ
อืมกับข้าวกัน
ไม่เราตกเยอะเลยเนอะ
อืม ดูดิบะ
เออ มันเริ่มมีนะหนึ่งกิน กระบอกนะ มันไปกินได้นะ
อืม
กำใบพันไปเลย เนี่ย
แม่
นี่แต่นี้ เนี่ยปลาบอกนี่ กุ้งหลาวมึกหลาวอยู่กัน กำใบพันไปเลย
อืม น้ำจิ้ม